เรียนที่รักทุกคนนะครับที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ นะครับวันนี้ถือว่าเป็นวัน แห่งความภาคภูมิใจของพี่ๆชั้นม สาม แล้วก็ชั้นประถมศึกษาปีที่หก สร้างชื่อเสียงในทางที่ดี คุณครูก็ภาคภูมิใจ แต่ที่เป็นห่วง ก็คือ เพื่อน ที่เราคบ การคบเพื่อน ถ้าเราคบเพื่อนดี สำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง นะครับ ต่อไปนี้ต่างคนต่างไปต่างคนต่างไปคบเพื่อนต่างพื้นที่ต่างตำบลต่างหมู่บ้าน ครั้งที่หนึ่งได้ ก็จะมีครั้งที่สอง มีครั้งที่สามที่สี่ ต่อไปเรื่อยๆ เพราะในระดับ มัธยม คุณครูเขาไม่สามารถที่จะดูแลพวกเราได้ทุกคน เนื่องจากว่านักเรียนจำนวนนักเรียนมากและก็ไม่รู้ด้วยว่าคนนี้มาจากไหนเป็นลูกใครลูกหลานใครไม่รู้ มันไม่เหมือนกับบริเวณที่เราอยู่ห้าหกหมู่บ้านนี้สามารถที่จะรู้พวกเรารู้คุณพ่อคุณแม่พวกเราได้ เห็นกันทุกวันทุกวัน ค่าใช้จ่ายจะต้องเพิ่มขึ้น นักเรียนที่ไปเรียนที่อื่นค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นม สามไปเรียนที่จุลมณีไปเรียนที่เทคนิคไปเรียนที่รบค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น นะครับ เพราะนั้นก็ ฝากลูกๆนักเรียนทุกคนว่า จะทำอะไรก็แล้วแต่ ให้นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายที่เลี้ยงดูเรามา ให้เงินเราวันละห้าสิบบาทยี่สิบบาทวันละหกสิบบาทบางคนได้เป็นวันละร้อย นะครับกว่าท่านจะหาเงินได้ห้าสิบบาทหกสิบบาทหรือเป็นร้อยส่งให้พวกเราไปโรงเรียนทุกวันทุกวัน ท่านต้องอด ทำงานเหน็ดเหนื่อย เพื่อให้พวกเราได้เรียนเพื่อให้พวกเราสำเร็จการศึกษาแล้วสามารถไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต สามารถเลี้ยงตัวเองได้ในอนาคต นั่นคือความสำเร็จของผู้ปกครองความสำเร็จของคุณครูที่ปรารถนาอยากให้พวกเราเป็น นะครับ วันนี้ ถือว่าเป็นวันแห่งความทรงทรงจำถ้านักเรียนมีปัญหา แก้ไม่ได้แก้ไม่ตก มีผู้ปกครองเป็นที่ปรึกษา หรือคุณครูที่นั่งอยู่ตรงนี้ที่เคยสอนพวกเรามา บางคนอาจจะไม่กล้าพูดกับผู้ปกครอง ก็สามารถที่จะปรึกษากับคุณครูที่เคยสอนเราได้นะครับพร้อมที่จะ รับฟังปัญหาที่พวกเราเจอ และก็ช่วยกันแก้ปัญหา นะครับก็หวังว่านักเรียน ทุกคนที่สำเร็จการศึกษาจากที่นี่ จะเป็นพลเมืองดีของชุมชนของประเทศชาติ ไม่สร้างปัญหาให้กับ องค์กรไม่สร้างปัญหาให้กับชุมชน จบไปแล้วมาเรียนมาเล่นที่นี่ได้นะนักเรียน เลิกเรียนมาเล่นกีฬา หรือมาหาคุณครู ก็สามารถใช้บริเวณโรงเรียนที่เราเคยเรียนอยู่ก็มา ใช้ประโยชน์ได้ พวกเราเป็นนักเรียนที่สะอาดเรียบร้อย แม้กระทั่งทรงผมการแต่งกายเสื้อผ้า ทุกสิ่งทุกอย่าง นักเรียนที่จบแล้วก็ขอให้โชคดี ส่วนนักเรียนที่อยู่ นักเรียนที่อยู่ ก็สัปดาห์แรก สัปดาห์แรกว่าจะ ให้ครูประจำชั้นได้เช็คไซส์เสื้อกางเกงให้หน่อยนักเรียนชั้นม หนึ่ง ม สอง ม สาม เสื้อสีฟ้ากับกางเกงวอร์ม คนที่เรียนที่นี่ต่อนะครับ เพราะจะได้สั่งในช่วงปิดภาคเรียน เปิดเทอมมาเราก็จะได้ใส่ และก็เสื้อกีฬา เสื้อกีฬาสีม่วง ออกแบบให้หน่อยคุณครูสุพัฒน์เอาคอกลม พอเช็คราคาและตัวละร้อยห้าสิบบาท ก็จะวัดเสื้อ ไซส์เสื้อให้ทุกตัวให้ทุกคนตั้งแต่อนุบาลถึงชั้นม สาม นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสวัสดิการที่ผอ.ตั้งเป้าไว้ว่าจะให้พวกเราฟรีนอกจากชุดนักเรียนเครื่องแบบที่พวกเราจะต้องไปซื้อเองตามงบประมาณที่รัฐจัดสรรให้ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีประสบความสำเร็จในการเรียนเดินทางไปเรียนที่ไหน ทั้งไปและกลับก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยสวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงค่ะ ขอเรียนเชิญท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยที่ที่รับรองด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทุกคนล้วนที่มีนิสัยแตกต่างกันไป บางคนคอยชี้แนะเรื่องการเรียน และบางคนก็คอยรับฟังปัญหาต่าง ๆ อยู่เสมอ เพื่อนบางคนก็เป็นเหมือนคนที่ให้คำปรึกษาเราอยู่ตลอดเวลาค่ะ วันนี้พวก
เรียนนายสุวรรณ สังขจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมมาศวิทยา นายธีรวัฒน์ หนูทรัพย์ รอง หนูได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆหลายสิ่งหลายๆอย่าง ไม่ใช่เพียงแค่ด้านวิชาการเพียงอย่างเดียว หนูได้เรียนรู้